บทที่หนึ่ง หลักการพื้นฐานของโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน หลักการพื้นฐานของโลจิสติกส์และโซ่อุปทานคืออะไร เราไปทำความรู้จักกันค่ะ โลจิสติกส์เป็นการดำเนินงานที่รวบรวมเอากิจกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดหา การเคลื่อนย้าย การจัดเก็บ และการจัดการส่งสถานะทั้งหมดของสินค้าที่มีการผลิต โดยมีการบริหารและการบริหารข้อมูลเป็นปัจจัยสนับสนุนที่ช่วยทำให้การดำเนินงานต่างๆดังกล่าว สามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเฟืองหลักที่ช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานในส่วนต่างๆของระบบการผลิต ให้หมุนเคลื่อนที่ และเกิดการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆขององค์การได้ ทั้งนี้ การส่งถ่ายกำลังจากเฟืองตัวหนึ่ง ไปยังส่วนอีกตัวหนึ่ง จะเกิดประสิทธิภาพได้นั้นขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการถ่ายกำลังของเฟืองโลจิสติกส์เป็นสำคัญ ถึงแม้จะมีผู้ให้คำนิยามโลจิสติกส์ไว้มากมาย ทั้งที่คล้ายกันและแตกต่างกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ให้ความหมายว่าจะมีมุมมองจากส่วนไหน ก็จะทำให้ความสำคัญของโลจิสติกส์ไปในทางที่ตนมีความรู้หรือความถนัด แต่ความหมายของโลจิสติกส์ควรครอบคลุมสาระและองค์ประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้ได้มาซึ่งสินค้าและวัตถุดิบ สอง โลจิสติกส์ให้ความหมายที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการ สาม ความหมายของโลจิสติกส์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการไหลลื่นของข้อมูลข่าวสาร สี่ โลจิสติกส์ในความหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บ ห้า ความหมายของโลจิสติกส์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกระจายสินค้า หก ความหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเชิงพื้นที่ เจ็ด ความหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเวลา แปด ความหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเคลื่อนย้ายทุน จากความหมายดังกล่าวข้างต้น สรุปความหมายของโลจิสติกส์ว่า การจัดการโลจิสติกส์หมายถึง กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกระบวนการดำเนินงาน การรวบรวมการจัดหา การเคลื่อนย้าย การจัดเก็บ และการจัดส่ง จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายของผู้บริโภค โดยเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายของวัตถุ และการสร้างมูลค่าเพิ่มเข้าไปในวัตถุที่เคลื่อนที่ในระบบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญสำหรับการจัดการโซ่อุปทาน โลจิสติกส์เป็นกุญแจสำคัญในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งมีหลายแนวทาง โลจิสติกส์เป็นรายจ่ายที่สำคัญสำหรับธุรกิจต่างๆ โลจิสติกส์ได้รับการเปลี่ยนแปลงและกระบวนการทางธุรกิจทางเศรษฐกิจ และได้กลายเป็นกิจกรรมสำคัญในการสนับสนุนการค้าเสมือนหนึ่งเป็นสินค้าและบริการด้วย โลจิสติกส์เป็นการเพิ่มอรรถประโยชน์ทางด้านเวลาและสถานที่ โลจิสติกส์มีประโยชน์ต่อธุรกิจในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ และยังมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมในสถานะทางเศรษฐกิจของประเทศก้าวหน้ายิ่งขึ้น โดยสามารถลดต้นทุนและสร้างกำไรทางธุรกิจ เป็นเครื่องมือสำคัญในการแข่งขันทางธุรกิจ เปลี่ยนจากการทำงานแบบหน้าที่เป็นกระบวนการแทน ทำให้งานที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายอื่นมีต้นทุนสูง ก่อให้เกิดการใช้ทรัพย์สินที่มีคุณค่าคุ้มค่ามากกว่าเดิม เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการลูกค้า สร้างสัมพันธ์ลูกค้าภายในและภายนอกองค์กร ทำให้เกิดความรวดเร็วในการสื่อสารอันเนื่องมาจากเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นพื้นฐานของการเจริญเติบโตทางธุรกิจ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ประโยชน์ของโลจิสติกส์อาจสรุปได้ว่าสามารถลดต้นทุน สร้างมูลค่าเพิ่ม และเป็นเครื่องมือสร้างความได้เปรียบเชิงการแข่งขันทางธุรกิจ ที่ทำให้กิจการสามารถเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาด และสร้างผลกำไรให้กับองค์กร ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับคำว่าโซ่อุปทานกัน โซ่อุปทานหมายถึง การเอื้ออำนวยกระบวนการธุรกิจในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคู่ค้าและลูกค้า ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำที่เป็นผู้บริโภคคนสุดท้าย ซึ่งมีประเด็นที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การจัดการความสัมพันธ์ระหว่างตัวบริษัทกับคู่ค้า สอง การจัดการความร่วมมือระหว่างองค์กรหรือระหว่างหน่วยงานต่อบริษัท สาม การจัดการความเชื่อถือ สี่ การรวบรวมพลังทางธุรกิจ โซ่อุปทานมีบทบาทและความสำคัญดังนี้ แนวคิดของห่วงโซ่อุปทานเน้นในเรื่องความสำคัญในการปฏิบัติของธุรกิจ กรอบแนวความคิด กรอบแนวความคิดของห่วงโซ่อุปทานคุณค่า แบ่งเป็นสามประเภทหลักๆดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ จัดเป็นหัวใจของธุรกิจ ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าสินค้าหรือบริการประเภทไหนที่องค์กรจะผลิตและทำการแข่งขันในตลาดอย่างไร สอง ความสัมพันธ์กับลูกค้า การไหล หรือการเคลื่อนตัวซึ่งห้อมล้อมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตลาด ไม่ว่าจะเป็นการค้า การส่งเสริมการตลาด การสนับสนุนการขาย และการวิจัยตลาด สาม ห่วงโซ่อุปทาน เป็นการไหลของวัตถุและทรัพยากรต่างๆ เพื่อผลิตและจัดส่งผลิตภัณฑ์ไปยังผู้บริโภคขั้นสุดท้าย บทบาทและความสำคัญของโซ่อุปทานอาจสรุปได้ว่า กิจกรรมหลักเหล่านี้จะมีการดำเนินการแยกเป็นอิสระต่อกัน แต่ทุกกระบวนการจะมีเป้าหมายเดียวกัน คือเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า และสร้างกำไรให้แก่องค์กร ห่วงโซ่อุปทานมีประโยชน์ดังนี้คือ เพิ่มความรวดเร็วและความว่องไวให้กับธุรกิจ เกิดความสะดวกรวดเร็วและเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการต่างๆ การเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุน เนื่องจากสามารถลดต้นทุนการผลิตและต้นทุนโลจิสติกส์ได้อย่างมีประสิทธิผล การตัดสินใจทางธุรกิจตั้งอยู่บนฐานข้อมูลและข่าวสารที่ถูกต้องแม่นยำ เป็นการเพิ่มเครือข่ายเชื่อมโยงระดับโลก เพิ่มประสิทธิภาพของธุรกิจไปสู่การประหยัด จากการที่มีขอบเขตของการตลาดและผู้ขาย สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า สามารถพัฒนาไปสู่ตลาดแบบบูรณาการ ในทุกกระบวนการสามารถที่จะทำดัชนีชี้วัดประสิทธิภาพได้อย่างเที่ยงตรง เป็นการพัฒนาธุรกิจแบบเป็นสุข และเป็นการเจริญเติบโตบนความยั่งยืน ซึ่งประโยชน์ข้อนี้จะเป็นหัวใจของการนำโซ่อุปทานและโลจิสติกส์เข้ามาใช้ และเป็นหัวใจของการทำธุรกิจ เนื่องจากการเจริญเติบโตของธุรกิจบนพื้นฐานของการจัดการโซ่อุปทาน ประโยชน์ของโซ่อุปทานอาจสรุปได้ว่า สามารถลดระยะเวลาในการส่งมอบสินค้า ทำให้การตลาดและการผลิตแบบทันเวลาพอดี และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ได้ตรงความต้องการอย่างแท้จริง โลจิสติกส์จะมีความเหมือนและความแตกต่างจากโซ่อุปทาน แต่ไม่ควรแยกจากกัน เพราะอาจทำให้ลดศักยภาพในการแข่งขันลงได้ จึงควรมีการจัดการแบบบูรณาการ การที่เป็นการจัดการแบบองค์รวมที่เรียกว่าโซ่อุปทานโลจิสติกส์ ที่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่จะทำให้น้ำหนักเรื่องใดมากหรือน้อยกว่ากันขึ้นอยู่กับสถานภาพและความรุนแรงของการแข่งขัน หรือความพร้อมของแต่ละธุรกิจ การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ส่วนใหญ่จะมีการใช้ควบคู่กันไป เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน จึงทำให้เกิดความสับสน แต่เมื่อพิจารณาอีกมิติจะพบว่า ทั้งสองเรื่องต่างมีหน้าที่และการดำเนินกิจกรรมที่เฉพาะตัว โดยมีความหมายของโลจิสติกส์ ดังนั้น จะหมายถึงการรวบรวม จัดหา เคลื่อนย้าย จัดเก็บ และจัดส่งจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดผู้บริโภค โดยมีประโยชน์คือ ลดต้นทุน เป็นเครื่องมือในการแข่งขัน เป็นกระบวนการ ฝ่ายอื่นสามารถลดต้นทุนได้ ใช้ทรัพยากรคุ้มค่า ให้บริการลูกค้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เพิ่มความรวดเร็วให้กับธุรกิจ เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุน ตัดสินใจบนฐานข้อมูลและข่าวสารที่ถูกต้องแม่นยำ สร้างความพึงพอใจ พัฒนาไปสู่ตลาดแบบบูรณาการ สามารถวัดได้อย่างเที่ยงตรง ธุรกิจมีการเจริญเติบโตที่ยั่งยืน ขอบคุณสำหรับแหล่งข้อมูล และขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ